มีนี่อยู่มีอยู่มันก็ครบอยู่ บิวเอาไปถุง
เหนื่อย เป็นไง
สู้ตายครับ
สู้ตายเนาะ
สู้ตาย
สู้ตายค่ะ
ค่ะสู้ตายค่ะ
สู้ตายค่ะสู้ตายค่ะสู้ตายค่ะ
ยังไหวยังไหว
ยังไหวยังไหว
นะคะ
สวัสดีครับ ยังไหวยังไหว
ไปครับ ไปแล้วจ้า
ไหวไหวไหว
จริง
ไหวยังไหวยังไหว
แน่
จะเอ๋
พี่ผมอายอ่ะอายคุณลุงอ่ะ มีคุณลุงขึ้นแล้วนี่นะ กำลังจะขึ้นรถปะคุณลุงโอ้อายคุณลุงขึ้นแล้ว ลูกพี่นี่มันสนนะลูกพี่นุ่งเปา
เราจะขึ้นรถกันไล่แค่แล้วซ้ำไปจับกัน
เราไปเอาไหนเอาจะวิ่งแย่หรอตายที่ไหนอ่ะ
And still now you continue to study English?
Yeah, but sometimes, but now I
โอ้หลวงพ่อบุญทรง สุดยอดสุดยอด
หลวงพ่อไม่ต้องใส่รองเท้าเลย
พ่อบุญทรงสุดยอดจริงนะ
หลวงพ่อไม่เอายานแล้วเหรอ ยานไม่เอาแล้ว
ยังไม่ตายในสุดก็เจอกัน
ยังรอดอยู่ค่ะอาจารย์ยังไม่ตาย
สู้ไม่สู้
สู้
เสียงไม่ดังแล้วสู้
สู้อยู่ครับสู้
ไม่รู้สึกแล้วหมวกหล่นไม่รู้สึกแล้ว
มาบ่อนี่กี้เดือห้อง
สวัสดีครับ
สู้ๆครับ
สู้ไหมมาจากไหนกันเนี่ย
ไม่ใช่ว่าเชียงรายครับไม่เคยท้อครับ
ไม่เคยท้อเนาะ
สู้ต่อไป
ดีมากเลย
จะรอครับ
ครับ
ไม่ออกเจ๊ลูกเจ๊
สู้สู้
สู้
สู้สู้
สู้
สู้สู้ Yes. ยังไหวเนาะ สู้ไม่สู้ ยังไหวไหมยังไหวนะ สู้
สู้ๆครับรอบสาม
รอบสามรอบสามรอบสาม
เพราะว่า เรื่อง กินนี่เป็นเรื่องเล็ก เรื่องไม่ได้กินเรื่องใหญ่
ครับได้กินครับ
โอ้นี่แบบถ่ายกล้องถ่ายรูปเลยเนาะ
ครับผมสายวีโอครับดูในเว็บไซต์ได้ครับลงเว็บไซต์
ถ้าทำนี้ก็เห็นหมดดิ
ครับผม
ภาคบรรยายไปด้วยเหรอ
เดี๋ยวอัดเสียงดังครับ ครับ หากล้องหน่อย นะ ถ่ายแล้วไงมาเป็นไง มาจากไหนเนี่ย เป็นไงโอ้ ไหวไหมยังไหวไหม ครับ
จานเข้าแล้ว
ยังเลย เนี่ย
5284
ลงละ
เดินมาได้เลย ดำเลย ยังแรงดีอยู่เนี่ย
ฮะ
วิ่งได้แรงดีอยู่นะเนี่ย เรานี่เหนื่อยแย่เลยเว้ย มาจำพรรษาอยู่ที่นี่ไง
เราไม่รู้เรื่องเลย
ก็ไม่รู้ว่าอยู่นี่ ละหายไปรอดอ่ะ
กลับละ
ขับไปละอ๋อเขามาถ่ายตรงนั้นแป๊บเดียวเอง
ตั้งแต่เมื่อวาน
อ๋อเขานึกว่าเขาขึ้นมาในตุงด้วย แต่มารถเขาอยู่กรุงเทพเลยใช่ไหม อันนี้นี่สอนอยู่นี่ใช่ไหม ว่างๆมาเรียนด้วยเว้ย <laughs> บายดีนะ
ครับผมบายดี
เดี๋ยวว่างเดี๋ยวไปเที่ยวหา เขาสระแก้วใช่ไหม
ครับผม
วันไหนเพื่อพ่อหลวงพ่อ
<laughs> ครับ
เอาลูกมาฝากครับ
อ๋อขอบคุณมาก
ข้างหลังเต็มนะครับ
ถ่ายตลอดเนาะ
ครับ
นี่มันเสียงมันดังไหมอยู่
เสียงดังครับ
มาตัว
ไม่ได้ เรียนให้แกอ่านไม่ได้อะไรมานะ พอไปถึงอ่ะให้แกพูดเรื่อง เล่าต่างๆนะ
รอบที่4ครับรอบที่
4 เบื่อแล้วไปได้แล้ว อย่างนี้ มาจากไหนกันเนี่ย มาจากเชียงรายเลย
เชียงรายครับผม
เราไปไหนกันเนี่ย
จะไปขึ้นดอยตุงครับ
เป็นไงพอไหวไหมพอไหวไหม
เห็นไหมคะความลำบากมันมีจริงค่ะเนี่ยเดินทานข้าวแล้วก็ได้บุญไงคะ
โอ้ อนุโมทนาสาธุ
บรรยากาศเป็นใจมากเลยดูท้องฟ้าเลย มันได้เตียวขึ้นแล้วก็ลงอ่ะ เดินเปียงนี่ไหว
วิดีโอ สู้ค่ะสู้
สู้ค่ะ สู้ตาย
5 คะแนน5 คะแนน
อ่ะโอเค ไปเลย เป็นไงครับมาจากไหนเนี่ย มาจากไหนเนี่ย
มาจากวัดดูครับ
เราจะไปไหนกันเนี่ย
ค่ะ
เพิ่งกินข้าวเนี่ย เพิ่งกินข้าวเช้า
ค่ะ
ข้าวเช้า เดี๋ยวเขากินข้าวเช้าก่อน มันแรงขอกินข้าวเช้าก่อน
พักก่อนก็ดีอยู่ผมว่า มันน่าแหมไก่อยู่ครับมันกิ้ง
อันนี้กินข้าวเช้าตั้งแต่เมื่อวานเดี๋ยววันนี้ค่อยกินที่นี้
นี่ เอาอย่าหากินนี่ก่อน
ก้มหน้าก่อน
ไปตันหรอก มากินนี่ก่อนมีอย่างก็กินแล้วก่อนน้ำเงี้ยวก็มี
อันนี้เอาดิ
สักชิ้นหนึ่ง
แล้วก็กินด้วยกันเนี่ยครับมีอย่างก็กินนะครับนี่มันไปปุ๊บมาอะไรอยู่นะไก่อยู่นะ
โรตีอันนะ
กิ้ง
เอาโรตีเลย
โรตีอัน
โรตีก็มีนะ
เอาที่มาใส่ได้โรตีนี่
ฮะ
เอาที่มาใส่ กินโรตี
มันนั่นปัจจัยอย่างเดียว
ถือกล้องก่อนบอกแล้ว